สวัสดีครับ อืม วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จัก ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พอดีว่า ไม่ต้องกดก็ได้ เอาอย่างนี้ก็รู้สิครับว่าอยู่ตรงไหน ตอนนี้เรียบร้อยโดนเลย ก็คือแบบมีคนเล็งตรงนี้เยอะมาก แบบโอกาสที่จะรอดไม่มีเลย ทุกคน ถ้า ถ้าอยากให้ผมแบบ เออ บ๊ายบาย ลูกนี้ บีเล่นยากจังวะ ที่หนึ่งเขาชนะมากี่รอบอะ เออ ดวงก็ดีเกิน ดวงเขาก็จะดีเกินไปแล้วนะ ผมไปเล่นมาก่อนแล้วนิดนึงอะนะ ก็สนุกอยู่ แต่ว่า ใช่ชนะ มันนี่มันต้องมีคนนี้ มันต้องมีคนที่อยู่ตรงนี้สักคนนะ อืมหืมจริงด้วย เรียบร้อยเลย อืมอืมอืม เออ เอือ มันไม่มีใครฆ่าคนนั้นเลยเหรอวะ ก็ ผมเป็นหวัดอยู่นะ เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อย เพื่อนผมบอกว่าเล่นออบบี้แล้วได้สิบห้าบาท ไปลองกัน โอ้ย ออบบี้ก็เล่นยากเกินหรือผมกาก โอ้ย เพื่อนผมเล่นยังไงวะเนี่ย อืมอืมอืม อืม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  อ่ะ อืมตรงเนี้ยคนอยู่กันเยอะ ใช่ ตรงนี้คนอยู่กันเยอะเลย บางทีนะ อืมเต็มเต็มสองลูกตา ถ้าเมื่อกี้ผมอันดับหนึ่งหน้าคาบเลยสองคน หนึ่งไป รอดไป เฮ้ย อะไรวะ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ทุกคนมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวบอกนะว่า คนไทยบินได้ จ่อหัวซะขนาดนั้นเขาไม่ตายได้ไงวะ คนไทยบินได้ทุกคน คนไทยบินได้ นั่นไงคนไทยบินได้ อืมหืมเจาะหัวซะขนาดนี้ เรียบร้อย มัดต่อมัด ศึกสังเวียนเล็กลงผมชนะ ตรงนี้ไปก่อน อ่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้ อืมหืม เขียวน้องถั่วเขียว อ่ะ ชึบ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  หมุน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  อืมหืม เล่นกันแม่นอย่างวะ บ๊ายบาย ลูกนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ปิดคลิปแล้วนะครับ